ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกันนะคะในช่อง SAGOTGUS Channel นะคะ พี่น้องคะมีน้องกันนะคะพาพี่น้องนะคะ มา เยี่ยมชม บรรยากาศนะคะขี่รถเล่นอยู่ที่มอหินขาวนะคะบ่มีเวียกบ่มีงานอิหยังกับพี่น้องก็เลยขี่รถมาเล่นซื่อๆนะคะ
Oh no!
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโควิดนะคะยังเข้าบ่ได้นะคะ แต่ว่าเขาเปิดแบบว่า เขากำลังเขาปิดบ่แม่นเขาเปิดนะคะแต่ว่าเราสามารถขี่รถขึ้นมาเล่นหรือว่ามาชมวิวได้นะคะ แต่ว่าขึ้นไปเทิงอุทยานนะคะบ่ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะเราสามารถขี่รถมาเล่นผ่อนคลายนะคะ ชมวิวได้ก็ยังสวยคือเก่านะคะ เออๆๆได้ๆๆๆนะคะ โอเคค่ะ บรรยากาศสิเป็นจั่งใดนะคะมื้อนี้นะคะ นี่เพื่อนร่วมทริปนะคะ โอ๊ยบังกล้องกูหมดเลยอะกันซีนกูมาก โอเคนะคะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย
One, two, three, come on!
ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะกายก็สิพาพี่น้องนะคะ มาเยี่ยมชมบรรยากาศนะคะทิวทัศน์ ธรรมชาตินะคะ อยู่มอหินขาวนะคะ เป็นฟีลที่แบบว่าบ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องนะคะ ก็เลยพากันขี่รถมาเล่นนะคะแต่บรรยากาศก็คือได้นะคะบรรยากาศก็คือได้มากนะคะ
Oh no!
วิวคือดีนะคะผู้ใดบ่มีเวียกบ่มีงานนะคะ สามารถขี่รถมาเล่นไร้สาระแบบกันได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็สิเป็นคลิปท่องเที่ยวเล็กๆน้อยๆในจังหวัดชัยภูมิของกันนะคะ การมาเที่ยวนี่ก็ รีแลกซ์นะคะกับน้องๆนะคะก็มีความสนุกสนานนะพี่น้องนะแบบเราขี่รถมานะคะก็จะมีความเป็นธรรมชาติแหน่นะคะอยู่ที่มอหินขาวจังหวัดชัยภูมินะคะ ตอนนี้นะคะ เขาก็ปิดอยู่นะคะ เป็นช่วงที่ปิดอุทยานนะคะเราบ่สามารถแบบขึ้นไปชมวิวข้างเทิงได้นะคะ แต่ว่าเราก็สามารถเล่นอยู่ข้างล่างได้นะคะ คนมาก็สิเป็นประปรายนะคะบ่หลายนะคะ เพราะว่าช่วยกันรณรงค์นะคะ โควิดนะคะบ่ให้มี คนนะคะอยู่ในพื้นที่หลายนะคะ ผู้ใดมักคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ช่องSAGOTGUSนำเด้อพี่น้องเด้อ EP หน้าสิเป็นอิหยังนั้นก็สิพาพี่น้องไปทัวร์ไสไปเที่ยวไสรับรองสนุกแน่นอนรอติดตามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah.